มีแค่เลนส์สองตัวนะครับก็สามารถจบงาน wedding ได้เลยนะครับ ที่ผ่านมาก็คิดว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ ก็ทำงานได้ดี เลนส์ระยะแรกนะครับก็จะเป็นเลนส์ wide นะครับที่ผมเลือกใช้ก็จะเป็นเลนส์ระยะ ยี่สิบสี่ นะครับจริงไม่จำเป็นต้องเป็น G Master นะครับ เหตุผลที่ผมเลือกใช้ระยะ ยี่สิบสี่ นะครับ ผมมองว่าเป็นเลนส์ที่ flexible นะครับ มันไม่ wide จนเกินไป แล้วก็แบบมันไม่ได้แคบจนเกินไปนะครับ สามารถเดินเข้าเดินออกนะครับได้อย่างสะดวกโดยที่ไม่ต้อง ไปใกล้มากนักนะครับ แล้วก็โดยที่ไม่ต้องถอยออกห่างมากนะ โดยเฉพาะบางทีถ้าเราเจอในห้องแคบๆนะครับ การใช้เลนส์ประมาณ สามสิบห้า นะครับ ก็อาจจะเกิดปัญหาในการที่บางทีคุณอยากจะเก็บแบบ full body นะครับ ก็จะเป็นเรื่องยาก เพราะฉะนั้นส่วนตัวนะฮะก็เลยเลือกใช้ ยี่สิบสี่ ก็มองว่าโอเคดีนะครับ ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรมากนะครับ อีกเลนส์หนึ่งนะครับก็จะเป็นเลนส์ระยะ ห้าสิบ นะครับ เลนส์ระยะนี้นะครับก็จะเหมาะสำหรับการตั้งขาตั้งนะครับ แล้วก็ถ่ายเข้าไปนะครับ เพราะว่าบางทีนะครับเราไม่สามารถไปตั้งกล้องข้างหน้าเจ้าบ่าวเจ้าสาวได้เลยนะ ไม่ว่าจะเป็นตอนที่เจ้าบ่าวเจ้าสาวเขากล่าวนะครับ หรือว่าจะเป็นแขกในงานตอนที่เขาไปยืนพูดนะครับ เราก็จะอยู่ทางด้านหลังนะครับ แล้วก็ทำการซูมเข้าไปนะครับ แล้วถ้าเกิดถามว่าเฮ้ยทำไมผมไม่ใช้เลนส์ซูมเลยล่ะ จริงๆ โอเค มันมันเป็นอย่างนี้นะครับ ถ้าสมมุติผมใช้เลนส์เลนส์ไหลนะฮะ อย่างเช่น เจ็ดสิบ สองร้อย ทำไมไม่ใช้ระยะนี้ล่ะ ไหนๆก็ใกล้เคียงกับ ห้าสิบ แล้วนะครับ คือเลนส์พวกนี้มันจะมีค่า f ที่ค่อนข้างจะ สูงนะครับ ประมาณ f สองจุดแปด น่าจะ f สองจุดแปด ขึ้นไปนะครับ เลนส์ไหลส่วนใหญ่มันไม่ค่อยให้ค่า f ต่ำๆนะครับ ซึ่งงานที่ผมทำนะครับ อย่างเช่น wedding นั้น คือบางทีมันต้องถ่ายในที่ที่มันเป็น low light มากๆนะครับ อย่างเช่นในโรงแรมที่มีไฟสลัวสลัวนะครับ แน่นอนว่าถ้ากล้องยิ่งเป็นกล้องที่สเปคต่ำนะครับ คุณไม่สามารถได้วิดีโอคุณภาพที่ clean ได้นะครับ เพราะฉะนั้นการมีค่า f ที่ต่ำมันถึงสำคัญนะครับ แล้วค่า f ที่ต่ำมันไม่ได้อยู่ในเลนส์ไหลนะ นั่นคือเหตุผลที่ผมเลือกใช้เลนส์ที่เป็นระยะเดียวนะครับ แต่ว่าเน้นที่ค่า f ต่ำนะครับ งานมันไม่ได้เกิดขึ้นแค่ตอนกลางวันนะครับ งานมันเกิดขึ้นตอนกลางคืนนะฮะ และแน่นอนนะครับว่าการที่คุณมี f ต่ำนะครับ คุณก็จะสามารถได้ภาพที่ clean ขึ้นได้วิดีโอที่ clean ขึ้นนะครับ อย่างที่กล่าวมานะครับ ก็เลนส์ระยะ ยี่สิบสี่ กับเลนส์ระยะ ห้าสิบ นะครับ ใช้งานนะครับโอเคนะสำหรับเนื้องานที่เอาไว้ถ่ายในงานแต่งนะครับ มองว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มค่านะครับ ไม่เพียงแค่ wedding นะครับ ก็สำหรับงานอื่นๆทั่วไปนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะ cover นะครับสำหรับเพื่อนๆที่ใช้งานอยู่แล้วนะครับ ก็อาจจะไม่ได้ใช้เลนส์ตรงกับผมนะครับ ก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามาดูนะครับ ว่าชอบเลนส์ เลนส์ไหนนะครับ เพราะอะไรนะสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ แล้วเจอกันในคลิปหน้า สวัสดีครับ